กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านป่าซางวัดนะครับ เริ่มแรกก็มีการส่งเสริมจากกรมพัฒนาชุมชน ให้มาก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อให้เป็นศูนย์เงินฝากเงินออมของประชาชนนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งเงินกู้นะครับเริ่มมาก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 กันยายน ปี 2542 ตอนนี้ก็ได้เวลามา 22 ปีแล้ว แล้วก็เข้ามาเริ่มแรกก็จะให้กู้เลย เพราะว่าเป็นเงินทดลองเครดิตนะครับหลังจากนั้น 6 เดือนคุณต้องเอามาใช้ ก็ผ่อนเป็นรายเดือนไป ถ้าเริ่มเข้าใหม่ๆเนี่ยสูงสุดจะให้ 5,000 บาทครับหลังจากนั้นเราจะมีการสะสมหุ้น หุ้นเนี่ยเราจะสะสมให้เดือนละอย่างต่ำ50 บาท อย่างสูงสุดเดือนละ 1,000 บาท นะครับแต่หุ้นเนี่ยมันจะมีผลต่อการกู้ เพราะว่าจะกู้ได้ 5 เท่าของเงินหุ้นของเรา ที่เราฝากไว้กับกลุ่ม แล้วก็เรื่องความโปร่งใสอะไรเนี่ยพวกเราทำบัญชีเป็นบัญชีรายรับรายจ่าย อย่างเช่นวันที่ 1 วันที่5เนี่ยเราจะมีกิจกรรมคือ ให้สมาชิกมาออม เสร็จแล้วก็มาใช้หนี้นะครับแล้วก็มาทำกิจกรรมของกลุ่มทุกอย่าง เราจะอ้างอิงถึงบิลอย่างเดียว นะครับบิลนี่จะเป็นตัวสำคัญในเรื่องของความโปร่งใส สมาชิกคนหนึ่งนี่จะกู้ได้ทั้ง3-4 สัญญานะสัญญาแรกก็คือ 1 ก็คือกู้สามัญ 2กู้พิเศษ 3กู้ฉุกเฉิน 4ก็เฉพาะกิจก็คือกู้ทอง สวัสดิการอื่นนะเรามีการปันผลเนาะคือเราเอาผลกำไรทั้งหมดมาแล้วก็ปันผลให้สมาชิก 40% ปีหนึ่งได้ร้อยละ6และ7นะครับของเงินที่ท่านฝากอยู่เป็นเงินหุ้นนะครับผมอย่างที่ 2 เราแบ่งจัดสรรเอาไปอีก 15% ไปส่งเสริมในเรื่องของการจัดสวัสดิการ เกิดแก่เจ็บตายนะครับเข้าโรงพยาบาลเราจะจ่ายให้คืนละ800 บาท ทุนให้ผู้สูงอายุ เด็กนะผู้พิการนะครับ คลอดบุตรเราก็มีเงินขวัญถุงให้บุตร แล้วก็ให้แม่ด้วย เสร็จแล้วเวลาเสียชีวิตเนี่ยมีสวัสดิการที่ให้ก็คือสมทบเงินหุ้นให้1เท่าไม่เกิน 50,000 บาทครับอย่างที่ 2 ใช้หนี้ให้อีก 50,000 ถ้าเป็นหนี้ 50,000 ไม่ต้องใช้ เราจะมีสวัสดิการใช้หนี้ให้ อย่างที่ 3 เรามีเพื่อนช่วยเพื่อนให้ โดยการรวบเงินของสมาชิกแต่ละคนจ่ายให้คล้ายๆกับค่าฌาปนกิจเนี่ยก็ประมาณอีก 30,000 กว่าบาท หลักของการบริหารเราใช้คุณธรรม 5 ประการนะครับของทช.ที่เขามาอบรมให้เรานะครับเราจะใช้ตัวนี้ในการถ้อยทีถ้อยอาศัยของสมาชิก ถ้าเขาไม่มีเราก็ต้องเรียกเขามาคุยว่าเหตุใดที่ไม่มี แล้วก็อมชอมกันได้ขอให้คุณจ่ายดอกมาก่อนนะครับเพราะว่าดอกเราต้องมาบริหาร เราต้องมาปันผล เราต้องมาให้เป็นสาธารณประโยชน์ เราต้องมาเป็นสวัสดิการให้แก่สมาชิก
เรามีเพียงแนวทางเพื่อให้กลุ่มดำเนินการภายใต้หลักธรรมาภิบาล แต่กลุ่มและสมาชิกในองค์กรต้องมีส่วนร่วมในการติดตามตรวจสอบซึ่งกันและกัน จึงจะทำให้การดำเนินการมีความโปร่งใส ป้องกันปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบได้ จึงจะทำให้การดำเนินงานมีความต่อเนื่องและมีความยั่งยืนสำหรับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าซางวิวัฒน์ตอนนี้ได้รับการยอมรับและได้รับการยกระดับขึ้นเป็นโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตด้วยค่ะ
สมาชิกก็มีความภาคภูมิใจเนาะมีความภูมิใจที่ว่าบ้านป่าซางวัดเนี่ยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นสถาบันการเงินที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของกลุ่มอาชีพในเรื่องของการลงทุนเวลากู้เงินไปเนี่ยเขาเอาไปลงทุนแต่ดอกเบี้ยต่ำ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าซางวิวัฒน์โปร่งใสไร้ปัญหาการทุจริต
มั่นใจได้ค่ะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2527 เจ้าโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอเชียงคำเจ้าเริ่มต้นมีสมาชิกอยู่125ครัวเรือน ครัวเรือนเริ่มแรกนั้นครัวเรือนละ10 บาทนะเจ้าปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดอยู่410 คนโดยมีการออมเดือนละ50 บาทแต่บ่เกิน500 บาทต่อเดือนนะเจ้า มียอดรวมทั้งหมดอยู่ 6,238,383 บาทนะเจ้าและปัจจุบันกลุ่มได้กู้ให้สมาชิกกู้ยืมไปเป็นจำนวนอยู่70ครัวเรือนนะเจ้าโดยปรับดอกเบี้ยลดลงเหลือร้อยละ8 บาทต่อปี เป็นสมาชิกที่กู้ยืมทั้งหมดรวมเป็นจำนวนเงินอยู่ 6,409,000 กว่าบาทนะเจ้ากิจกรรมเด่นของกลุ่มออมทรัพย์ของเราคือมีอยู่1คือศูนย์สาธิตการตลาดเจ้า2กลุ่มทอผ้า ไทยลื้อของบ้านสัมปุเลยเจ้า3ธนาคารเข้าเจ้า4การจัดสรรผลกำไรให้แก่สมาชิกและก็ชุมชนของเฮานะเจ้าสำหรับสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์ของบ้านสัมปุเลยนะเจ้ามี2รูปแบบนะเจ้ามี1เป็นรายบุคคลนะเจ้าซึ่งเป็นสมาชิกในหมู่บ้านเฮาแล้ว2มีสมาชิกรายกลุ่มโดยมีการจัดการบริหารแบบเป็นกลุ่มพอเป็นกลุ่มปุ๊บเฮามีการจัดสรรดอกเบี้ยให้เป็นร้อยละ3แต่สมาชิกของเฮาจะได้ดอกเบี้ยร้อยละ4 บาทต่อปีนะเจ้าแล้วมีการจัดสวัสดิการให้สมาชิกในรายบุคคลตัวนะเจ้าซึ่งมี ในเรื่องของทุนการศึกษาในการนอนโรงพยาบาลและก็ผู้ด้อยโอกาสและกรณีเสียชีวิตโดยเจ้า เฮามีครอบครัวต้นแบบขอยกตัวอย่างคือนางรำพึงของมงคลนะเจ้าเข้ามาหากลุ่มออมทรัพย์เพื่อมาขอว่า ปรับโครงสร้างหนี้กับกลุ่มออมทรัพย์โดยการรวมหนี้กลุ่มออมทรัพย์ของเฮาก็เลย เอามารวมหนี้ให้นางรำพึงอยู่เป็นหนี้อยู่ 400,000 กว่าบาทแต่ปัจจุบันนี้นางรำพึง เป็นหนี้คงค้าง กับกลุ่มสมาชิกเฮาอยู่แค่ 40,000 กว่าบาท
ขอขอบคุณกลุ่มออมทรัพย์ของบ้านเฮาที่ทำให้ครอบครัวสามารถปลดหนี้ปลดจากหนี้เป็นสินทรัพย์ และมีตีนาทำกินและเป็นมรดกให้กับครอบครัว ขอขอบคุณเจ้า
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ชวนคุยชวนคิดชวนพัฒนา เป็นทุนชุมชนที่คนปรารถนา เป็นที่ปรึกษา ยาใจยามจน เริ่มจากน้อยรวมเป็นร้อยเป็นพัน เริ่มจากฉันที่แบ่งปันให้เธอ ทุกข์หรือสุขเข้าใจเสมอ เพราะเป็นเธอ ที่เราไว้วางใจ เหนื่อยและล้าใจไม่หยุดยั้ง ร่วมก่อตั้งพลังความคิด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตพัฒนาชีวิตสร้างเศรษฐกิจชุมชน ซื่อสัตย์เสียสละและเห็นใจ รับผิดชอบได้เพราะไว้วางใจคนดี คุณธรรม5ประการนี้ พัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชน
จังหวัดน่านเองมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวนทั้งสิ้น 728 กลุ่ม สมาชิกจำนวน 85,501 คน และมีเงินสัจจะสะสมจำนวนทั้งสิ้น 352,298,439 บาท จึงได้กำหนดกิจกรรมการตรวจสุขภาพทางการเงินของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และพิจารณาคัดเลือกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ได้พิจารณาคัดเลือกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าเหียง ตำบลสถาน อำเภอปัว เป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อดำเนินกิจกรรม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ที่มีคุณธรรม 5 ประการคือ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ และความไว้วางใจซึ่งกันและกันดีเด่น จำนวน 5 ราย มอบเกียรติบัตรและเงินขวัญถุง คนละ 1,000 บาท เพื่อเป็นตัวอย่างแก่สมาชิกคนอื่นๆ ต่อไป ในปัจจุบันพบว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าเหียง มีจำนวนสมาชิก และจำนวนเงินสัจจะสะสมที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ จึงมีความต้องการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการกลุ่ม จากผลการดำเนินงานตามโครงการสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานได้ ให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง และจัดทำบัญชีอิเล็กทรอนิกส์กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ทำให้สมาชิกมีความเชื่อมั่นในการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าเหียงมากขึ้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตได้อย่างเหมาะสม สนับสนุนเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่กลุ่มกล้วยฉาบ ซึ่งถือเป็นกลุ่มอาชีพในเครือข่ายของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อให้กลุ่มกล้วยฉาบมีเงินทุนหมุนเวียน ซื้อกล้วยหอมทองจากประชาชนในหมู่บ้านป่าเหียง เพื่อนำมาผลิตเป็นกล้วยฉาบ กิจกรรมสาธิตการทำปุ๋ยหมักจากเศษหญ้าฟาง เปลือกกล้วย และมูลสัตว์เพื่อให้เกษตรกรลดต้นทุน ซึ่งเป็นปัจจัยการผลิต และรักษาสภาพแวดล้อม
และมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มไม้กวาดนะครับ ก็มีหมู่สมาชิกตี้ได้ยืมเงินของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าเหียงของเฮาไปทำอุปกรณ์จากเศษไม้นะครับ เศษไม้ต่างๆ เฮาก็นำมาแปรรูปเป็นสินค้าเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตกแต่งไว้ใจ๊เกี่ยวกับในหมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้จากการตี้เฮาเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี๋ 42 นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เฮาก็มีเงินดำเนินการอยู่ประมาณ 6 ล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งเฮาก็จะสามารถจ้วยเหลือแก้ปัญหาหื้อกับป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านได้
ผลการดำเนินงานโครงการทั้ง 5 กิจกรรม การเชิดชูเกียรติสมาชิกที่มีคุณธรรม 5 ประการ การอบรมเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การจัดทำบัญชีอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การสาธิตการทำปุ๋ยหมัก การอุดหนุนเงินทุนหมุนเวียน แก่กลุ่มแปรรูปกล้วย ทำให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าเหียง เป็นกลุ่มที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าเหียง และประชาชนชาวบ้านป่าเหียง ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง เป็นชุมชนที่มีความเกื้อกูล และมีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไป